คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก
อย่าฟังคนเดียว
เรื่องนี้ส่งมาจากคุณละลินนามสมมุติครับ คุณละลินเล่าว่า เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ต้องบอกก่อนว่า หนูเป็นคนปากไม่ดี ชอบแช่งคนเวลาเครียดแค้น หรือโดนกระทำก่อน แต่ก็ไม่เคยได้ผลเลย จนเมื่อไม่กี่วันนี้มันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่เด็กๆ หนูจะอยู่กับตายาย มีวันหนึ่งหนูได้กลิ่นพริกฉุนจนจามหนักมาก ตาบอกว่ายายข้างบ้านเป็นคนชอบทำบุญ แต่ถ้าใครทำให้เขาเกลียด เขาจะเผาพริกเผาเรือแช่ง น่ากลัวมาก ปกติหนูเป็นคนเชื่อและชอบฟังเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เลยแอบกลัวเวลาตาเล่าให้ฟังถึงยายข้างบ้าน พอโตขึ้นหนูก็ไปไปมามาหอพักและบ้านตายาย หนูเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ เวลาใครทำอะไรให้โกรธแค้นมากๆ ก็จะแช่ง แช่งทุกครั้งที่โมโหมากๆ แต่ก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หนูเลยคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก แต่ก็ยังแช่งคนเวลาโมโหอยู่เรื่อยมา จนเมื่ออาเดือนก่อน หนูรู้ตัวเองว่าท้อง และเนื่องจากท้องเริ่มโต ยายข้างบ้านเลยบอกกับหนูว่า อย่าไปแช่งใครนะ คนท้องแช่งแล้วจะเป็นดั่งปากว่า อันตราย แต่ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้สนใจอะไร จนมาสามวันก่อน หนูทะเลาะกับพี่ชายหนักมาก และด้วยความที่พี่ชายทำร้ายหนูมาหลายครั้ง ด้วยความโมโหสะสม หนูเลยแช่งดัง ๆ ไปว่า กูขอให้มึงรถคว่ำตายเร็วๆ ไม่กี่วันต่อมาน้าสาวทักมาบอกว่า พี่ชายรถคว่ำนะ ตายคาที่ เมื่อหนูรู้ข่าวคำแช่งวันนั้นมันก็ผุดขึ้นมาในหัวทันที จนตอนนี้หนูรู้สึกผิดมากๆ ต่อให้เขาประมาทเอง หรือเพราะคำแช่งเราก็ตาม เราก็รู้สึกแย่มาก วันเกิดหนูคือวันตายของพี่ชาย บางครั้งกลัวคิดมากจนฝันว่าพี่ชายมายืนข้างเตียง เอามีดแทงท้องและควักลูกออกมากิน ที่มาเล่าเพราะอยากให้คนที่ชอบแช่งด้วยความโทสะอย่าได้แช่งคนอื่นเลยนะคะ หนูเชื่อว่าคนที่ทำร้ายเราทั้งจิตใจและร่างกาย ก็จะต้องได้รับผลกรรมเอง ถ้าเราแช่งแล้วเกิดเป็นจริง เราอาจจะรู้สึกเป็นตราบบาปติดตัวไปตลอดก็ได้ค่ะ อาร์ ไอ พี แด่พี่ชายของหนู คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก
อย่าฟังคนเดียว